โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUNJOHNREVIEW นะครับ ไม่ได้อัดนานมากนะครับ ไม่รู้จะอัดอะไรนะครับ ก็เหมือนห่างหายไปเนาะ ผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีนะครับ ก็เหมือนตอนนี้คนหมด passion นะครับ แล้วก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ <laughs> มี ของจาก 425 ดีกรีนะครับ นี่เป็นไง เอามารีวิวนะครับ หูฟัง Edifier Neobuds Pro นะครับ ซึ่ง <laughs> ตื่นเต้นมากเลยนะครับ ก็เนี่ยเขาส่งมาแล้ว แต่ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเลยดีกว่านะฮะว่า ข้างในเป็นยังไงนะครับ เห็นมาหลายสำนักมากเลยนะครับ เขาบอกว่า เฮ้ยเสียงดี คือผมอะรู้สึกว่าอยากได้หูฟังดีๆสักตัวใช่ไหม แล้วก็ใช้ iPhone อยู่แล้ว ไม่รู้จะซื้ออะไรดี แต่คือส่วนตัวใช้ iPhone ใช่ไหม Apple อะไรเงี้ย แล้วไอ้ที่ Apple เนี่ย แม่งแบบแพงอะ <laughs> คืออยากได้ตัวที่มันแบบตัดเสียงรอบข้างได้ใช่ไหม โอเค ตัวหูฟังอู้เยี่ยพรีเมียมนะ พรีเมียมอยู่พรีเมียมอยู่นะ ได้อยู่นะ เฟี้ยวอะ แต่ไม่รู้นะเสียงเป็นไงนะ ผมก็ไม่ได้เป็นโปรด้านการฟังเพลงหรืออะไรนะ ผมก็คนทั่วไปนะครับ ผมได้มาในราคาประมาณ 3,400 นะครับ ใช้โค้ดลดอะไรไม่รู้ของเว็บเขาอะตอนผมไปนั่งหาข้อมูลเนี่ยเขาก็ มีให้ใส่โค้ดลดประมาณ 300-400 บาทนะครับ ต่อมามาลองเปิด กล่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ คือเราก็ใช้ Apple ใช่ไหมส่วนตัวผมก็ใช้ Apple ก็คือใช้ iPhone เนี่ยแหละ แต่คือ ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรดีจริงๆอ่ะ อยากได้หูฟังที่มันดีๆใช่ไหม ที่ตัดเสียงรอบข้างได้ แล้วก็เสียงดีๆเพราะๆอะไรเงี้ย แล้วก็ไปดูเป็นพวก AirPods หรืออะไรพวกเนี้ยAirPods Pro อะไรพวกเนี้ย ซึ่งราคามันสูงมากนะครับ AirPods Pro เนี่ย มันถึงจะมีไอตัวตัดเสียงรอบข้างเนาะ ตัดเสียงรอบข้างก็คือแบบที่แบบกดปุ๊บก็คือเสียงรอบข้างคือแบบ สมมติเราเดินอยู่ในรถไฟฟ้า BTS อะไรเงี้ย มันก็จะเงียบเลย เงียบ จากปกติผมไม่เคยใช้เลยนะ แต่เคยแบบเคยไปลองของเพื่อนมา รู้สึกแบบเพี้ยวว้าวอ่ะ นั่นแหละ โอเค ออกมาแล้วก็เป็นงี้ ก็รู้สึกว่าอยากได้นะครับ ว่าแบบหูฟังแบบดีๆสักอันนึงมาฟังเพลงมาเพราะเนาะอะไรเงี้ย โอเค คนอื่นเขาคงรีวิวให้ทุกคนเห็นหมดแล้วมั้งผมก็เป็นเจ้าท้ายๆที่แบบเพิ่งมาลองซื้อมาลองใช้ดู ผมไม่ได้เป็นเซียนพวกแบบหูฟังด้วยเนาะ แค่เป็นคนเป็น user คนปกตินะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนบุให้แบบเท่ๆเนาะ ที่เขาเคยบอกกันในรีวิวอื่นๆเนาะ แต่หลายคนก็คงเคยดูรีวิวไอ้ตัวนี้แล้วแหละ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมแค่อยากจะอัดไว้เป็นที่ระทึกเฉยๆส่วนตัวโอ้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหมันสวยว่ะ สวยว่ะ เนี่ย เปิดมาแบบโห เท่จัดอะดูดิ โอ้โหดูดิ ดูมันวิ่งดิ โอเวอร์ไปวะ แต่ปกติผมไม่เคยใช้หูฟังแบบ เรียกว่าอะไรอะพรีเมียมนะปกติผมซื้อหูแพงสุดก็ 2-3 พัน อะไรเงี้ยแต่นี่ก็ 3,000 กว่าบาทไงเกือบประมาณ 4,000 แล้วกันตีไปขำๆ 4,000 เนาะผมก็ดูสวยวัสดุอ่ะทุกคน เป็นตรงนี้เป็นพลาสติกเนาะ ตรงนี้เป็นพลาสติก ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมป่าวะ อันนี้ขูดเป็นรอยด้วยเนี่ย <laughs> ยังผมขูดเป็นรอยด้วยแต่ไม่เป็นไรครับมันปัดปัดปัดก็หายเนาะมันเป็นดำด้านอะผมว่าใช้ไปมีรอยชัวร์เลยอะ ใช้ไปคือมีรอยแน่นอนบอกเลยนะครับสวยได้ไม่กี่วันแน่แต่ว่าเอานะเอาเหอะมันก็ วัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับแล้วราคานี้ ไม่เป็นไรแล้วก็เขาก็แถมอะไรมาอีกไม่รู้ทุกคนก็คงได้ดูรีวิวเจ้าอื่นแล้วนะก็เป็นไซส์ของหูเนาะ ก็มีหลากหลายไซส์นะครับเยอะจริง แจกอะไรเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย อยากดูก็ให้ดูใกล้ๆนะครับเผื่อ คนอื่นยังไม่ได้ดูกันเนาะ คือผมดูรีวิวมาทุกเจ้าแล้วแหละแล้วก็ รู้สึกว่าซื้อมาเองกูคงอยากรีวิวไม่เชิงอยากรีวิวหรอกก็คงแบบ อัดไว้เป็นที่ระทึกของตัวเองว่าแบบกูเคยซื้อมาลองใช้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ย โอ้เฮ้ย ผมก็ <laughs> อันนี้มีที่เปิดรับนะครับข้างๆนี้นะเปิดรับปุ๊บออกมานี่ไง มีอะไรไม่รู้เนี่ยคู่มือ อะไรเนี่ยคู่มืออีกรอบ แล้วก็ โอเคสายชาร์จ อันนี้ก็เป็นสายชาร์จ Type C เนาะ เสร็จแล้วก็อันนี้ก็เป็นถุง โอเคเป็นถุง Edifier แกะปุ๊บ นี่เป็นถุงแบบไว้ใส่หูฟังมั้งเนี่ย ก็ดูดีครับดูดีอยู่ได้อยู่ อ่ะ รีวิวทำไม นั่นแหละครับข้างในก็กำมะยงกำมะหยี่อะไรดูดีอยู่อ่ะโอเคไม่เป็นไร สวยครับ เชี่ยอยากลองฟังแล้วอ่ะไม่ไหวแล้ว มันจะเทพจริงเปล่าวะเห็นเขาบอกว่าแบบเฮียแม่งเฟี้ยวอ่ะ เห็นเขาบอกว่า นี่อ่ะเอาไปดู โอ้ยมองเห็นหรือเปล่า Edifier เป็นประมาณนี้ โอเคใส่ยังไงวะเนี่ย โอเคอยู่นี่ ใส่เข้ามาก็อื้อเลยนะคือไม่จำเป็นต้องปิด โหมดนั้นเลยป่ะครับเนี่ย ใส่สบายอยู่นะปกติผมใส่ตัวไอ้ตัวเก่ามันต้องแบบกดให้แน่นเลยอันนี้คือใส่เข้าไปปุ๊บมันก็แบบอยู่ทรงของมันอะ กดอีกนิดนึงปุ๊บเพื่อความแน่น นี่ กดเข้าไป Edifier Neobuds Pro ครับเฮ้ยตืดๆครับเชื่อมต่อเรียบร้อย ไหนลองดิ ใช้ยังไงวะเนี่ย Ambient Sound คืออะไรวะ โอ้โอเค โอเคโอเค กดปุ๊บก็คือได้ยินเสียงข้างนอก High Noise Cancellation ครับ เฮียเงียบจัดเลย เงียบจัดเลยถ้าผมกดนี้สองรอบนะ ฝั่งนี้นะ ถ้าฝั่งนี้สองรอบคืออะไรวะ อ๋อ เปิดเพลง โอเค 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 เอาไปเอาไปเอาไป เลือกเพลงก่อน เลือกเพลงก่อนแป๊บนะ เอาง่ายๆคือใส่เข้าไปคือหูอื้อเลยนะครับ ถ้าเกิดเปิด High Noise Cancellation นะครับ แล้วเพลงแม่งแบบโอ้โห ไอ้เหี้ยกองคือแบบ กองกับเบสนี่คือแบบโหตุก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 อะไม่รู้ดิ <laughs> ผมไม่รู้นะ คือส่วนตัวผมไม่ได้เป็น <laughs> แบบรู้เรื่องด้านเพลงอะไรเยอะขนาดนั้นนะ แต่ว่าแบบเอ้ยเสียงแม่งดีว่ะ คุ้มราคามากเลยอะ คือผมเปรียบเทียบอะไรไม่เป็นนะ คือแบบว่าไม่ได้ใช้หูฟังเยอะอะไรขนาดนั้น ไม่มีความรู้นะครับ แต่ว่าเอ้ย ดีนะ คุ้มราคานะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ ไปลองซื้อมานะครับ แล้วก็ <laughs> มาลองเล่าประสบการณ์แบ่งปันแชร์กันครับ ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรวะ แค่อยากมาอัดเฉยๆไม่ได้อัดคลิปนานแล้วนะครับ ก็คิดถึงทุกคนนะครับ ก็ยังไม่ตายนะครับ <laughs> ยังอยู่ โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็คือเสียงแม่งแบบหูเบ็ดตุ๊บๆเลยอะแล้วก็ เสียงกลองก็คือหู กระหึ่มอยู่กระหึ่มอยู่ใช้ได้เลยนะครับเฟี้ยวเฟี้ยวเลยจำไม่ได้ว่าเหมือนผมได้เคยฟังของเพื่อนอยู่นะ ที่เป็นพวก AirPods อะไรพวกเนี้ย AirPods Pro อะพอกันบอกวะไม่รู้อะแต่คือ 3,000 อะคือ ตอนแรกผมก็ตัดสินใจแบบไม่ได้หรอกว่าแบบว่าจะซื้ออะไรดีนะ พวก AirPods Pro หรือว่าคือพยายามหาตัวที่แบบหูฟังดีๆเนาะแต่ AirPods Pro ก็แบบราคามันก็สูงไปอะคือแบบเฮ้ยเราอยากได้ไอเรียกว่าอะไรวะตัดเสียงรอบข้างด้วย ราคาแม่งแบบหมื่นอะอีก1,000อะหมื่นแล้วอะแต่พอเนี้ย3,000แล้วได้ตัดเสียงรอบข้างประมาณนี้กับเสียงแบบนี้คือผมก็พอใจแล้วครับ ก็คือแม่งพอแม่งดีอ่ะใส่ไปวิ่งเหี้ยอะไรได้ด้วยมึงเห็นเขาบอกมีแบบกันเหงื่อกันอะไรด้วยเนาะก็อยากรู้รายละเอียดก็ไปลอง search หาดูนะครับ อันนี้ แค่มาเล่าประสบการณ์เฉยๆเนาะโอเคไม่มีอะไรแล้วครับได้เจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย